สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ ติดตามข่าวสารประจำวัน วันนี้เราจะมาพูดถึงการแจกเงินนะคะ ของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน คาดการณ์ว่ารัฐบาลนะคะจะแจกเงินสูงสุดถึง 1,545 บาท ก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อๆแม่ๆที่มีสิทธิ์นะคะ ได้รับเงินในรอบนี้ ซึ่งการแจกเงินในรอบนี้นะคะ ก็จะควบคู่ไปกับค่าอุปโภคบริโภคของแต่ละเดือนเดือนละ 300 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าเดินทาง ค่าก๊าซ ค่าน้ำประปานะคะ แล้วก็รวมไปถึงค่าไฟด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านใดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือว่าบัตรคนจนปี 2565 ก็น่าจะได้ใช้นะคะ จนถึงเดือนมีนาคม เพราะทางด้านรัฐบาลเองนะคะ ก็ได้วางกรอบในการอนุมัติหรือประกาศสิทธิ์นะคะ ผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบปี 2568 ก็คือจะต้องนะคะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และจะประกาศสิทธิ์พร้อมกันทั้งคนเก่าและคนใหม่ แต่คนเก่าคุณไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น ท่านจะได้รับ 300 บาทในเบื้องต้นในแต่ละเดือนก่อน จนกว่าที่จะมีสิทธิ์นะคะ ประกาศสิทธิ์ผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบปี 2568 ท่านถึงจะได้ใช้ในระบบใหม่ ส่วนการลงทะเบียนในกลุ่มนะคะ บุคคลที่สนใจลงทะเบียน แนะนำให้ท่านรีบดำเนินการโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ มาสมัครเข้าระบบไว้ก่อนนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วทางด้านรัฐบาลเองนะคะ จะให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้น ดังนั้นนะคะจึงขอฝากเตือนพ่อๆแม่ๆหรือลูกหลานนะคะที่สนใจลงทะเบียนนะคะในการรับเงินบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบนี้ให้รีบนะคะดำเนินการในการโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็มาสมัครเข้าระบบนะคะเพื่อจะได้ง่ายต่อการลงทะเบียนในรอบต่อไปสำหรับนะคะระยะเวลาในการลงทะเบียนรอบนี้หลายท่านก็สอบถามกันเข้ามา เนื่องจากมองว่ารัฐบาลเองนะคะยังไม่มีความชัดเจนใน การลงทะเบียนในรอบนี้เลย เบื้องต้นนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเองนะคะ ก็ได้ชี้แจงถึงขอบเขตในการลงทะเบียนว่าน่าจะเกิดขึ้นในราวๆเดือนมีนาคม 68 ที่จะถึงนี้ ส่วนการคัดกรองนั้นทางด้านคณะกรรมการนะคะ ก็ได้แต่งตั้งขึ้นมา1ชุด เพื่อจะพิจารณาในหลักเกณฑ์เงื่อนไขในการวิเคราะห์นะคะผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อที่จะผลักดันคนจนไม่จริงออกจากระบบนะคะ ดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนนะคะมั่นใจได้ แล้วก็คอยติดตามข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนในรอบปี 68 เพื่อจะได้ไม่พลาดและทันท่วงทีในการลงทะเบียน ส่วนการลงทะเบียนนั้นนะคะ ทางด้านรัฐบาลเองก็มีขอบเขตนะคะ ในการลงทะเบียนในกลุ่มบุคคลใหม่คือท่านจะต้องนะคะ เป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รายได้ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี หากมัดรายได้รวมของครอบครัวแล้วนะคะ ก็จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อครอบครัวเช่นกัน ดังนั้นหลักเกณฑ์คร่าวๆ รัฐบาลน่าจะมีความชัดเจนอีกประมาณช่วงเดือนกุมภาดังนั้นจึงขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ กดติดตามช่องนี้ไว้ เดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตในทุกๆวันเพื่อให้พลาดการติดตามข่าวสารดีๆนะคะ เกี่ยวกับการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐของเงินบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางด้านรัฐบาลเองนะคะ จะเพิ่มสิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกมากมาย ดังนั้นหากท่านไหนที่เข้าเกณฑ์หรือเข้าเงื่อนไข ก็อยากจะให้ลงทะเบียนรอบนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์จากทางด้านรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ